หมายที่ค่อนข้างหมานเลยนะครับ ตรงนี้เป็นปลาน้ำลึกด้วยนะครับ ตรงนี้ ก็สุดยอดไปเลยนะครับ วันนี้ถือว่าแก้ตัวได้สำเร็จหมานมากๆเลยครับ คันที่3ปลากินแล้วครับ นี่ครับปลาคมใหญ่ เอาแล้วครับ ถึงตลิ่งเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ เรียบร้อยครับผมนี่ครับโทฟี่แห่งปีเลยนะฮะโอ้โหไซส์2 โลได้แน่นอนครับ ได้ปลาอีกแล้วครับท่านผู้ชมปลาคมไซส์ใหญ่ นี่นะครับ โอ้โหวันนี้เจอแต่ของใหญ่ครับ นี่ครับไฮโลอีกแล้วนะครับ โอ้ยตกน้ำ ตกน้ำแม่น้ำป่าสักครับอยุธยานะครับ ยอดไปเลยปลาตัวแรกกินแล้วครับ ขีดครับ ไซส์เดียวกับเมื่อวานนี้เลยนะครับ สุดยอดไปเลยนะครับตัวที่2ของวันนี้นะครับ ตัวแรกกินแล้วครับ ไม่อยู่
หยมแล้วอยู่แล้วครับ ติดแล้ว
มันหลุดบ่อยนะหลายตัวแล้วหลุด
อ๋อ
อยู่
อยู่ยังไงก็อยู่มันหยมอย่างนี้มันอยู่อยู่แล้ว
<laughs>
มองเห็นเลยว่าอยู่
เพราะมันยมเบ็ด
ตะโปก
บอกแน่
ตัว ขยมนี้ตะโปกแน่นอน น่าจะโตดีไง
โอ้ยหลุด
ไม่โตก็หลุด
หลุดเฉยเลย หลุดหลุดหลุด สู้ได้แป๊บ โอ้เสียดาย หลุดอีกแล้ว หลุดแล้ว น่าจะหลุดไปแล้ว แป๊บเดียวหลุด อยู่
500 บาทเลยไอ้อยู่กี่คืน
อยู่
เอาต่อพูดไม่รู้เรื่องไม่ได้ยิน
ผมไม่ใหญ่ อ๋อตรงนี้เหรอ ไม่ใช่อันนี้
แล้ว
นี่เรียกปลากระมัง
ร้อยสิบนี่
อยู่ อยู่ เฮ้ยติดหนามปะเนี่ย
ฮะ
ติดหนามติดตอปะเนี่ย <laughs> มันหนักจัง
เป็นตัวเบลเลอร์เลยล่ะ
ไม่แน่ใจ ติดหนาม ดาบแล้วก็หลุดไป
หลุดเรียบร้อย
ติดคงจะติดตออ่ะ เวลามันกินแล้วก็ติดต่อ พาไปกิน สรุปผลงานวันนี้นะครับ ได้ตะโกกไป1ตัวนะครับ ได้ไซส์ครึ่งกิโล ไป1ตัว แล้วก็ปลาเล็กอีก2ตัวเป็นปลากระมังนะครับ แล้วก็ ทำหลุดไปหลายตัวเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ได้ แค่นี้นะครับ วันนี้ถือว่าเข้าดีนะครับ แต่ ทำหลุดไปสัก5ตัวนะครับ ได้แค่3ตัวเท่านั้นนะครับ คันที่3ปลากินแล้วครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับท่านผู้ชม ตัวเบ้อเร่อเลยนู่น โอ้ปลาตัวใหญ่ครับ โอ้ปลาคมใหญ่ นี่ครับปลาคมใหญ่ เอาแล้วครับ โอ้ต้องตักข้างล่างครับ นี่ครับท่านผู้ชมปลาคมใหญ่มาก พี่สาวครับพี่สาวพี่สาว ช่วยถือเบ็ดหน่อย ช่วยถือเบ็ดได้ไหม มีปลามีปลา มีป่ะมีใครช่วยหน่อย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่ครับโอ้โหใหญ่มาก โลครึ่งอ่ะ เกือบ2 โลฮะ โอ้เรียกพี่สาวมาช่วย แกไม่กล้าจับเบ็ดครับ นะ ถึงตลิ่งเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวลงไปตักเองก็ได้ครับ นี่ต้องตักเองแล้วครับผม โอ้โห เอาปลาขึ้นได้นี่ ทุลักทุเลนะฮะที่ หวานพี่สาวที่อยู่บริเวณ สวนสาธารณะนะแกไม่กล้ามาจับครับ ก็เลยต้องลงมือช้อนเองครับ โอ้โห เรียบร้อยครับผมนี่ครับโทฟี่แห่งปีเลยนะฮะโอ้โหไซส์2 โลได้แน่นอนครับ โอ้โห2 โลแน่นอนครับผม ครับและนี่คือปลาพรมหัวเหม็นนะครับไซส์ใหญ่เลยทีเดียวนะครับน่าจะประมาณโลกว่านะครับถึง โลครึ่งเลยนะครับ ก็ได้มาจาก การตีไปกลางแม่น้ำเลยนะครับอันนี้คือได้จากเหยื่อ ขนมปังแยมโลหุ้มตะกร้อนะครับนี่นะครับ แม่น้ำป่าสักครับอยุธยานะครับ ยอดไปเลยครับ ปลากินแล้วครับ โอ้ตะโก ดำขึ้นมาแล้วครับ มาอีกแล้วครับตะโกไซส์7 ขีด นี่ครับ โอ้ใหญ่มากตัวนี้ นี่ครับได้มาอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับตะกกไซส์ประมาณ7 ขีดครับ ไซส์เดียวกับเมื่อวานนี้เลยนะครับ สุดยอดไปเลยนะครับตัวที่2ของวันนี้นะครับไซส์ใหญ่ๆงั้นเลยนะครับวันนี้ นี่ครับตะกกไซส์สวยนะครับ ตัวที่2แล้ว นี่นะครับ ตะกกตัวที่2ของวันนี้นะครับตัวใหญ่มากนะครับไซส์ น่าจะเกินครึ่งโลนะฮะเนี่ย สวยงามครับผม ตะโกแม่น้ำป่าสักครับผม หนึ่งนะครับมีปลากินนะครับ หนึ่งด้านขวามือนะครับ น่าจะเป็นปลากระมังนะครับยังขยับอยู่นะครับ จะลองวัดดูนะครับ มีไซส์ครับมีไซส์มีไซส์แล้ว มีไซส์แล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับปลาใหญ่แล้วครับวันนี้โดนปลาใหญ่โจมไปนะครับ โอ้โหปลาอะไรเอ่ย ปลาคมอีกแล้ว โอ้ไซส์ใหญ่เลยวันนี้ ปลาคมไซส์ใหญ่อีกแล้ว มันเหนื่อยครับ นี่ครับปลาคมไซส์ใหญ่อีกแล้วครับนี่ไซส์โลอีกแล้วครับ โอ้โหนี่ฮอตจริงๆเหยื่อ โอ้โหได้แล้วครับผม โอเคเหนื่อยแล้วครับเดี๋ยวลงไปเอานะครับ นี่ครับท่านผู้ชมได้แล้วนะครับ ปลาคมไซส์ใหญ่อีกแล้วนะฮะ โอ้โหนี่ฮอตจริงๆ ได้ปลาอีกแล้วครับท่านผู้ชมปลาคมไซส์ใหญ่ นี่นะครับ โอ้โหวันนี้เจอแต่ของใหญ่ครับ นี่นะครับไซโลอีกแล้วนะครับ โอ้ยตกน้ำ ตกน้ำ ตกน้ำเฉยเลย
ต้องม้วนไหมหรือว่าไงพี่
ฮะ
ต้องม้วนนะ
เดี๋ยวปลดให้ และในที่สุดก็ได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นปลาพรมหูเหม็นไซโลนะครับตัวนี้เล็กกว่าตัวแรกนิดนึงนะครับ ก็ตัวนี้ก็เล่นเอาเหนื่อยเลยนะครับเมื่อกี้ จังหวะมันกินเหมือนปลากระมังนะครับแต่ว่ามัน พอเยอะปุ๊บมันสู้เบ็ดเลยนะฮะ ก็สู้ได้พักหนึ่งนะครับแล้วก็ จะเอาขึ้นนะครับดำขึ้นไม่ไหวนะครับตัวใหญ่นะครับก็เลยเอาขึ้นที่สะพานนะครับเมื่อกี้ตกน้ำไปเลยนะครับ โชคดีนะครับที่น้องไลแมนมาช่วยถือเบ็ดไว้นะครับ ก็พิชิตขึ้นมาได้นะครับปลา พรมหูเหม็นแม่น้ำป่าสักตัวที่2แล้วครับ สุดยอดไปเลยครับ กินแล้ว ตัวเล็กครับ ตัวเล็ก นี่ครับได้มาอีกแล้วตัวเล็ก
ตอนเวลานี้ได้ปลาเยอะ
ตรงนี้ได้ปลาเยอะ
ดูสิขาวสะอาดดี
นี่ครับผลงานปลารวมในวันนี้นะครับวันนี้หมานมากเลยนะครับได้ ปลาไซโลหลายตัวเลยทีเดียวนะครับนี่นะครับเป็นปลาพรมหัวเหม็นกับปลาตะโกกนะครับวันนี้ ครับสรุปผลการตกปลาในวันนี้นะครับก็ มาเข้าหมายตั้งแต่บ่ายโมงตรงนะครับก็วันนี้หมานมากเลยนะครับเดี๋ยวมาดูปลาด้วยกันเลยนะครับ นี่ครับตัวแรกนะครับนี่ ตัวแรกก็ประเดิมได้สวยเลยนะครับเป็นปลาพรมหัวเหม็นไซส์โล4นะครับตัวนี้โล4เกือบโล5เลยนะครับตัวนี้ นี่ตัวแรกนะครับประเดิมได้สวยเลยนะครับ แล้วก็ตัวที่สองเป็นปลาตะโกกนะครับนี่ อันนี้ไซส์ครึ่งโลนะครับ ส่วนตัวที่สามนะครับได้มาอีกหนึ่งตัวเป็นปลาพรมหัวเหม็นนะครับนี่ นะครับ ซึ่ง ปลาพรมหัวเหม็นนี่มันไซส์ใหญ่นะครับไม่สามารถดำขึ้นมาได้นะครับ สองตัวนี้ต้องลงไปตักข้างล่างเลยนะฮะ ตัวนี้โล4เกือบโล5นี่คือโล2เกือบโล1นะครับโลกว่านะครับสองตัวใหญ่มากนะครับนี่ แล้วก็ปลาพรม ตัวที่4ได้ปลาพรมไซส์4ขีดมาอีก1ตัวนะครับ แล้วก็ตัวปิดท้ายนะครับตะโกกไซส์รับแขกนะครับ อันนี้น้ำหนักอยู่ที่ เกือบ4ขีดนะครับ3กว่า3ขีดกว่าๆนะครับ สรุปวันนี้ ได้ปลาไซส์ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ มาแก้ตัวจากเมื่อวานนะเมื่อวานทำหลุดไปเยอะเลยนะครับ เมื่อวานได้ตะโกกไซส์7ขีดไปตัวหนึ่งนะครับ วันนี้ ก็เลยมาแก้ตัวนะครับ ว่าวันนี้จะหมานไหมโอ้โหหมานมากนะครับวันนี้ สุดยอดลงเบ็ดไปแค่3คันนะครับ ใช้เวลาประมาณ ตั้งแต่บ่ายโมงบ่ายสอง สองครึ่ง 2 ชั่วโมงครึ่ง นี่ครับได้ปลาไป5ตัวนะครับ นี่ได้แต่ปลาไซส์ทั้งนั้นเลยนะครับ โอเค ก็สำหรับการตกปลาหน้าดินที่หมาย สวนสาธารณะหน้าวัดปราสาทในวันนี้นะครับ หมานมากนะครับ นี่ข้างหลังเป็นแม่น้ำป่าสัก นะครับ อันนี้เป็นช่วงน้ำ สองแม่น้ำมาบรรจบกัน นะครับ ป่าสักลพบุรี นะครับ แล้วก็ไหลไปหน้าวัดพนัญเชิงนะครับ อันนี้เป็น หมายที่ค่อนข้างหมานเลยนะครับ ตรงนี้เป็นปลาน้ำลึกด้วยนะครับ ตรงนี้ ก็สุดยอดไปเลยนะครับ วันนี้ ถือว่า แก้ตัวได้สำเร็จหมานมากๆเลยครับ โอเค อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องน้ากบ Nakrob Samurai ให้ด้วยนะครับ วันนี้ มาเอาใจตกปลาหน้าดินให้เพื่อนๆดูนะครับ โอเค ขอบคุณครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย